ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ โคชลิตนะครับใน พี พี นะวันนี้อยู่ในค่ายแพ็กมาติเพย์ ทุนอยู่ที่แสนเดียว หัวร้อนกับ พี จี มา ต้องมาพักที่แพ็กมาติเพย์มาดูกันว่าเราจะได้ร้อนกว่าเดิมหรือเปล่า นะครับผมจะพยายามเล่นไม้หลักหมื่นก่อนไม้แบบ ราคาเริ่มเริ่มเลยเออ พยายามจะไม่แบบรีบร้อน ใส่หนัก เพราะคิดว่าแรกๆมันยังไงก็เกลือว่ะ ไม้แรกๆอ่ะยังไงก็เกลือดูดูทรงแล้วเนี่ยเห็นไหมแค่นี้คือรู้เลยครับว่าเจ๊งแน่นอนนะครับ มันดูง่ายจริงๆนะ คูณห้าสิบมาจะพลิกได้หรือเปล่า เฮ้สภาพ โคตรเชี่ยเลยคูณตั้งเจ็ดสิบไอสัตว์ ไม่เป็นไร ดูดิขาดทุนเป็นหมื่นอ่ะ เนี่ยมันหนักจริงเกมเนี้ยไม่เอาอะไรแล้ว เอาเป็นว่าสามไม้นี้ต้องบวกให้ได้ครับ อันนี้ไม้ที่สอง มาดิ ได้ scatter เพิ่มมา สวยอยู่นะแต่ว่ามันก็ มันลายสวยแต่คูณไม่สวยว่ะจริงๆต่อให้ได้เงินเยอะถ้าคูณแย่ก็ ก็ได้น้อยอ่ะ อืมดูดิลายสวยจัดเลย ไม่มีแม้กระทั่งตัวคูณตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ยมาละ อุ้ยได้ free spin เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้เราได้เพิ่มเยอะจัด สองรอบไปละ คูณสิบตัวเดียวอ่ะมึงคิดเอา หมุนตั้งนานอ่ะไหลตั้งนานอ่ะคูณมาแค่ตัวเดียวอ่ะ โอ้ตายอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นนิ่งไว้เว้ย นี่ได้ free spin เพิ่มตั้งสองรอบถ้าขาดทุนผมก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วครับ มันที่สุดของที่สุดแล้วเว้ย แล้วกูว่าแม่งน่าจะขาดจริงอ่ะขาดหมื่นหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย มันเกินมันเกินเบอร์ไปแล้วเว้ย ตามนั้นเลยครับทำอะไรได้อ่ะ ก็เกมมันเกลือยี่สิบหมุนเอาไม่ลงอ่ะเหมือนเข้า free spin สองรอบเหมือนถ้าเทียบจริงก็เหมือนซื้อ scatter ทั้งหมดหกหมื่นอ่ะ แต่ได้มาคืนแค่เนี้ยมึงคิดเอา เพราะฉะนั้นก็จะต้องเทละตะกี้ผมซื้อแปดหมื่นสี่ได้แต่ผม ไปลั่น bet อีกโอ้ย หัวคูร้อนเลย เรายังมีโอกาสอยู่คุณผู้ชมเรายังมีโอกาสบอกกับตัวเองไว้ใจเย็น ใจเย็นเย็น อ่า ไม่พอซื้อเจ็ดหมื่นสองอีกเออลงไปเรื่อยๆเออ ดีจริงๆ ขนาด bet ยังเกลือ แม่ง จากแปดหมื่นกูมาเสีย bet อย่างนี้นี่นะ ปั่นป่วนไปหมดแล้ว ขาดอีกสองพันเอง เข้า scatter เลยดีกว่ามา จบจบแหม เอาต่ำกว่าหกหมื่น โอ้ย กูอยากจะซัดหน้ามึงสัก จากแปดหมื่น bet พลาดนิดเดียวแม่งลงมาเรื่อยๆเลย หัวแม่งอุ่นจัด หกหมื่นนี้พลิกมามา เออคูเออ <laughs> นึกว่าได้กล้วยคูณร้อยมาซะด้วยเย็ดเคเอ้ย นิดเดียวสีชมพู จบไปพอกูเลิกกูเลิกเล่น สีแดงเต็มเลยดูดิ ดูดิขาตัวเดียวหมดเลยอะไรวะ โอ้แต่ตะกี้คูณร้อยถ้าได้นะโอ้ เจ๊งคุณผู้ชมครับมันไม่ไหลมันได้ แต่มันไม่ไหลเลยเห็นไหม ทำไม่ได้ว่ะเจออย่างเงี้ยเหนื่อยเลย คูณสองมาอีก คูณร้อยเออ คุณผู้ชมเคยสงสารตัวเองไหมกูเนี่ยตอนเนี้ยกูสงสารตัวเองมากเลยเหมือนโดนกระทำ อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ โดนกูโดนแกล้งหรือเปล่า โอ้โหดูดิไม่ไหลเลย What the fuck ไม่อยากนึกสภาพถ้าผมไม่ได้ free spin เพิ่มมันจะเป็นยังไง เกลือจัด คือถึงมันถึงมันไม่ขาดทุนแต่มันเกลือจัด ถ้าเราไม่ได้ scatter เพิ่มนี่เราเหี้ยไปแล้ว ทำไมทำอย่างนี้วะเกมนี้มันแปลกๆแล้วนะ แย่มากอ่ะ ตะกี้ตะกี้ไม่ไหลเกินสองตาคุณผู้ชม ไม้ตะกี้คือได้ตาเดียวแล้วคูณได้ตาเดียวแล้วว่าว โอ้โหมันอะไรจะสุดขนาดนั้นวะคูณร้อยมาให้ตั้งสองตา ไอ้หน้า ไม่อยากจะด่าเยอะ แก้มือใหม่ลายนี้พารวย เอา scatter มาก่อนนั่นไง คือถ้ามันไม่ให้ไหลก็คือไม่ไหลจริงๆว่ะไอ้เหี้ยเคลียร์ขนาดนั้นละเคลียร์หน้าขนาดนั้นละ คูณสองเริ่มมานะครับสังเกตดูสองกับสามถ้าเริ่มมาคือเจ๊ง คูณห้าสิบมาแต่ก็ไปไหนไม่ได้ ชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังคงเหมือนเดิม ภาวนาให้ได้ scatter เพิ่มครับเราถึงจะรอด พูดเลย เขียว หัวใจ ได้หัวใจครับ และเขียวมาต่อไหม มาดิ หัวใจพลิกชีวิตครับนึกว่าได้สีชมพูอีกนะได้สีชมพูอีกนี่คือ เฮง โคตรดีใจเลย หัวใจมา พลิกจริงๆครับ คือเกมมันก็เหี้ยจริงๆอะแต่ตอนนี้ช็อตนี้เราได้จริงครับ หัวใจไม่ได้มาง่ายๆด้วย นะครับเราต้องแลกด้วยความเจ็บปวด นะครับผม พอ หยุดหยุดตรงนี้หยุดอยู่ตรงนี้มาเป็นเพลง เลยครับคุณผู้ชมกำไรแสนแสนห้ากับอีกแปดพันบาท โคตรสะใจอ่ะจริงๆนะครับเลิกเลยโอ้ย ใจหายใจคว่ำเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยระวังช่องปลอมด้วยนะคุณผู้ชมมีช่องปลอมหลักหมื่น sub นะตอนนี้นะ หมื่นเจ็ดกูเห็นนะมันไปซื้อช่องมาปลอมกู ก็เช็คเช็คลิงก์เพจดีกว่านะครับง่ายสุด